อ่ะ มากินข้าว นี่ต้มปลาหมอผัดฟักทอง
หมู
ฮะ
หมู
ไก่ ซื้อไก่มา ไอ้ ทำไมอ่ะ
กินไม่ได้อะ
กินไม่ได้ อ่ะ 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 มา
สามคำ
สักสามคำ กินครับ มันได้มีแรง อึ๊บ เออ คำโตๆ
เอาพอ
หือ พอไม่ได้อะ เพิ่งกินไปสามคำเองอะ กินนิดหน่อยนึง วันนี้ยายกินข้าวเองไม่ได้เนาะ ตักไม่ได้ นั่งไม่ค่อยได้ วันนี้ต้องป้อนกันซะแล้ว
เอาข้าว เอาเนื้อข้าว
ฮะ
เอาเนื้อข้าวมาก
ๆ เอาเนื้อข้าวมากๆ อ๋อ เออ เออ
กับไม่ต้องมาก
กับไม่ต้องมาก
เอาข้าวอีก
ฮะ
เออ เอาข้าวอีก
เออ โอเค ไม่เป็นไร
เอาอีก
อ่ะ อ่ะ
ข้าว
เอา เพราะเนี่ยก็ข้าวเนี่ย ปลาด้วยข้าวด้วย เป็นยังไงแล้วอาการวันเนี้ย
เนี่ยมันปวดหมด
ปวดหมดเลยเหรอ เออ เดี๋ยวกินยา แข็งใจกินข้าวให้ได้เยอะๆ ก่อน ต้องนั่งพิง ไม่ไหว อ้ำ ซดน้ำหน่อย เออ ซดน้ำชื่นใจ อุ่นให้ร้อนๆ
เอาข้าวอีกคำ
ข้าวอีกหน่อยเหรอ อึ๊บ ฮะ
พอ
จะพอ อีกหน่อย ผัดฟักทองอร่อยมากเลยยาย ฟักทองเหนียวเหนียวเนาะ
มาที่ก็ออก
เออ ซดน้ำ ซดน้ำ เก่ง เก่ง เก่ง
พอ
พอแล้ว อีกหน่อยได้ไหมล่ะ อีกคำ
ออกนะ
อีกสัก